ใช่ไหม สวัสดีตอนเช้านะครับนี่ เทน่า เข้ามาแปลงโฉมบางส่วน เทน่าสีแดงนะครับฮะเทน่าสีแดงเขามาทำอะไรกันนี่
เปลี่ยนวงล้อซีโร่
รถแดงเอาเอาวงล้อสีอะไร
สีแดง
อืม จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน เทน่านี้นะครับเจ้าของซื้อมา เท่าไหร่ครับเจ้าของ
พันห้าครับ
ฮะ
พันห้า
พันห้านี้
ครับ
มีมีเล่มพร้อมไหมครับ
มีครับ
โอ้ถือว่าได้ถูกมากนะครับพันห้าร้อยบาท
เล่มทะเบียน
ฮะ
เล่มทะเบียน
เรียบร้อยเลยเนาะ
ครับ
อืม วันนี้ก็เลยนำมาเพื่อ
ใส่ล้อ
ใส่ล้อให้มันดูดีกว่าเดิมหน่อยเนาะ
ครับ
ครับโอกาสหน้าก็จะทำเพิ่มเติมเรื่อยๆปาดเบาะหุ้มเบาะ
ครับทำเพิ่มเติมเรื่อย
ค่อยๆขยับกันไป ดีกว่า ดาวรถใหม่ต้องจ่ายงวดเนาะ ใช่ไหม
ๆใช่ใช่
เออช่างบุญหอจัดเลยครับ ส่วนคันนี้นะครับก็จัดไปนะครับโซ่สเตอร์หนึ่งชุด สิบสี่ สามสองพร้อมกับโซ่เลส โซ่ชุบโครเมียมนะครับ โดยช่างบุญหอนะครับวันนี้ สามพันเก้าร้อยกิโล อ้าวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เจ้าของรถก่อน เฮ้ย สัมภาษณ์อยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย ไหนเจ้าของรถคนไหนยกมือขึ้น
ผมครับ
อ๋อนึกว่าตัวนั้นดิ ไอ้นายอยู่บ้านไหนนะ
หนองล้านครับ
น้องร้านนะครับ น้องร้านพูดสวยได้ไหมนี่
พูดไม่ค่อยได้ครับแต่พูดเป็น
เออเอ็ง เออพูดเป็นเนาะ อืม จากน้องร้านมานี่กี่กิโล
ประมาณ สิบสิบเอ็ดครับ
เออสิบเอ็ดเนาะเออ แล้วพอใส่โซ่สเตอร์เสร็จแล้วจะทำอะไรอีก
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ลูกไม่ต้องทำเนาะ
ครับ
ใส่ remap เอาก็แล้วกันเนาะ remap กล่องเนาะเอออยู่นี่มีอยู่นี่จัดการให้ได้ วันไหนพร้อมก็มาเด้อ เออ
ไปเที่ยว
เออ
ซีซั่นหนึ่งไหนเปิดให้กูดูดิมีชุดซีซั่นหนึ่งไหม อ่ามาเปิดดูดิ เปิดจอกูอะเล่นตั้งแต่ซีซั่นสอง
มีปัญหาอะไรไหม
มึงเล่นตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง
ฮะ
ไม่มีอะไร
ธรรมดานี่อ่ะจบแล้ว
มึงเล่นตั้งแต่ซีซั่นสี่ใช่ไหม
อ่าไอ้หนุ่มเรียบร้อยรถเองเสร็จแล้ว เฮ้ย รถเสร็จแล้ว
ครับ
อ่า อ่านะครับในที่สุดเทน่าสีแดงนะครับพร้อม วงล้อสีแดงอ่ะเรียบร้อย อ่า ช่างบุญห่อประกอบล้อหลังยูฟ่าประกอบล้อหน้า แน่รวดเร็วฮะ รวดเร็วทันใจนะครับวันนี้ ส่วนเจ้าของก็นั่งมองนะครับนั่งรอ ยังไม่พอนะครับวันนี้ นี่ โลเขียว รู้รู้สึกว่าสีลวด ไม่ครบนะครับวันนี้เลยมา สารสีลวดใหม่เพิ่มขึ้นอีกนะครับแน่นแน่นเลย อ่ะต่อไปก็จะเป็นคันนี้นะครับพร้อมใส่สเตอร์ เสร็จยังฟ้า อ่ะเสร็จแล้วก็ เตรียมเอาเอาดุมคันนี้ไปเช็ดเช็ดหน่อยสิ ไปเดี๋ยวจะขึ้น อ่าเทน่าในที่สุดก็เป็นเทน่าคันสวย เจ้าตัวเอาเอาไปเลยแกเอาไปที่บ้านเองแล้วกัน อ่าเดินทางปลอดภัยครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ อ่ะประสานล้อหลังต่อไปช่างใหญ่ของเรา เอาสีลวดโอซากิเลยเด้อ หนึ่งห้าเจ็ด จัดไปครับ อ่า โอ้โห ขึ้นสีลวด ขึ้นวงล้อวงเดียวนะครับแต่กำลังใจเพียบ <laughs> อ่าได้สีลวดใหม่เนาะ ครับเดินทางปลอดภัยครับผม ครับสวัสดีครับ โลเขียว พยายามยกลอย